อ่ะนะครับวันนี้พามาชมของแรงอีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนที่ยอดจองน่าจะเต็มไปในค่ำคืนนี้ณช่วงเวลาที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับณตอนนี้ยอดจองเหลืออยู่ประมาณสามสิบรุ่นสุดท้ายนะครับคิดว่านะไม่น่าจะเกินวันพรุ่งนี้นะยอดจองเต็มอย่างแน่นอนนะครับท่านไหนที่ดูคลิปวิดีโอของผมอยู่ในขณะนี้ติดต่อด่วนเลยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วท่านนะจะได้เห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยนะครับเพราะนี่คือวัตถุมงคลที่มีกระแสโด่งดังเป็นอย่างมากในต่างประเทศนะครับพระออกเมืองนอกกันเยอะ ทั้งสิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซียจีนไต้หวันนะครับเพราะพระเกจิอาจารย์ท่านนี้ท่านโด่งดังเป็นอย่างมากในกลุ่มของนักสะสมวัตถุมงคลชาวต่างประเทศนะครับนี่คือพระผงสมเด็จทรงสัตว์มงคลรุ่นเจ้าสัวมหาเศรษฐี มนต์มยุราพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายนะครับรุ่นนี้ได้สุดยอดมวลสารคือพระเนื้อดินเผารุ่นแรกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่มีมูลค่าเช่าหาหนึ่งล้านบาทนำมาบดผสมเป็นมวลสารในพระรุ่นนี้นะครับเรียกได้ว่าแค่ได้ยินชื่อมวลสารนะก็ขนลุกสู้แล้วนะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยทีมพี่เสือทีมจัดสร้างพระผงอันดับหนึ่งของเมืองไทยการันตีคุณภาพโดยสถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลพระผงแห่งประเทศไทย เอ เอฟ ที ถวายปัจจัยหลังจากจัดสร้างวัตถุมงคลเสร็จมูลค่า เจ็ดแสน บาทเพื่อสมทบทุนจัดซื้อจัดหารถกู้ชีพมอบให้กับโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับตามดำริและปณิธานของครูบาอริยชาติเรียกได้ว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่ดีเป็นสาธารณกุศลเป็นงานบุญใหญ่ได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์อานิสงส์แรงจัดสร้างเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าหลังหรือเท่ากับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับการันตีตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกสามองค์การันตีฝังตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกสามองค์การันตีตะกรุดเงินหนึ่งดอกสามองค์การันตีตะกรุดสองกษัตริย์สามองค์การันตีตะกรุดสาลิกาคู่สามองค์การันตีเนื้อเรืองแสงสะดืออุหนึ่งองค์ลุ้น masterpiece ตะกรุดทองเก้าดอกแปดสิบเก้าองค์ลุ้นเนื้อมหาเทพตะกรุดทองเจ็ดดอกแปดสิบเก้าองค์ร่วมบุญเช่าบูชาลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับโดย ท่านพระครูบาอริยชาติอริยจิตโต ท่านเมตตานั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวในวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ พระจะเดินทางมาถึงผมพร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะครับไม่เกินนั้นนะครับท่านไหนอยากจะร่วมบุญเช่าบูชาร่วมบุญใหญ่กับท่านพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับเป็นพระที่ต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนแรงที่สุดแล้วนะครับทีมพี่เสือทุกท่านต้องรู้จักนะครับใครที่เล่นพระใหม่น่าจะรู้จักดีว่า พระของทีมพี่เสือจัดสร้างนั้นไม่ค่อยมีใครได้มาเล่นอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าราคาสูงนะตอนนี้เล่นหากันต่ำๆต้องมีหลังละ สี่หมื่น บาทนะครับวันนี้ตูมตามได้มาแบ่งปันในราคาแบ่งปันเพียงลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวด้วยนะครับท่านไหนอยากจะสั่งจองติดต่อด่วนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์ครับ